สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากคุณน้องอะไรครับ
ชื่อนิกครับ
ชื่อนิดเหรอ
นิกนิก
นิกเหรอ
ครับ
นี่วันนี้น้องนิกเอา ขนมมานะ ดูไลฟ์จากYouTube มาสักพักหนึ่งเนาะ
ครับ
เราอยู่ที่ไหน
อยู่มาจากสิงคโปร์แต่ว่าตอนนี้อยู่โรงแรมที่ศรีราชาครับ
อ๋อ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนสิงคโปร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมพูดไทยชัดอ่ะ
ก็เรียนแล้วก็มีแลกเปลี่ยนบ้างครับ
อ๋อเรียนแลกเปลี่ยนด้วย
ครับ
โอ้น้องเขาเอามาให้นะเนี่ยน้องเขาดูจากไลฟ์เมื่อกี้นี้ซื้อมาฝากขอบพระคุณมากเลย แล้ว ก็พักอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไม่ได้พัก พักที่ศรีราชาครับ
พักที่ศรีราชาอ๋อแล้วคืนนี้ไปไหนต่อ
ก็
เที่ยว
ไม่ก็น่าจะไปห้างครับเพราะว่ามากับแฟนกับลูกอะครับ
เหรอ อ๋อมากับแฟนอ๋อมีลูกแล้วเหรอโอ้
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่
เพิ่งเรียนจบ
อ๋อเพิ่งเรียนจบเหรอ
ครับ
ทำธุรกิจอะไรบอกพี่นะทักหาพี่นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวช่วยโฆษณาให้นะ
ครับครับ
โอเคขอบพระคุณมากนี่จากน้อง
ครับ
นิก
นิกครับ
น้องนิก ขอบคุณมากครับ
ครับ